เอาไม่รอดครับใจขาดก่อน ใจขาดก่อนครับ
ว่าสิให้ใส่เต็มกว่านี้
สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ห้องผู้กองลูกชาวนาครับ วันนี้กลับมาพบมาพ้อกันเป็นประจำคือเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมครับ วันนี้ดีพาพี่น้องมา ขุดลอกสาเก่าครับ กับทางกันชั้นกับ ทางกันชั้นกับทดสอบความแรงของรถแต่ละคันครับ เมื่อกี้ร้อยสิบห้าครับร้อยสิบห้าโชว์ความ แรงเหนือชั้นคันเทพไปแล้ว เจอกันต่อไปครับเจ้าอีซูซุอีซูซุร้อยเก้าห้าครับของนาเล็กครับ อ่าพิกัดวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ อ่าเป็นวิ่งดินถมสระครับถมสระ ก็ยังว่าละอ้อยเป็นราคาดีพี่น้อง ก็พากันถมสระถมหยัง ก็จะปลูกอ้อยครับ หรือป้าตีป้าปลูกอ้อย อ่ะ อีซูซุร้อยเก้าห้าปะทะกับเอเชียหนึ่งสามศูนย์ซุปเปอร์ครับ เจอร้อยเก้าห้าบ้างร้อยเก้าห้าจะ มีปัญหาบ่ ดินก็เป็นดินดานครับโอ้ดินสวยครับดินดานดินสวยครับ เอา ไม่พอ เอาเอาอีก โอ้สมัยนี้งานเริ่มหายากพี่น้องเลยรถมันหลายงานหายาก เอาอัดให้เต็มกล่องเลยครับ โอ้ยังไม่พออีก มีรองเหรอวะครับนี่ โอ้ โอ้นาเล็กเข้าคิวที่สองต่อเลย จัดไปครับ เต็มกล่องครับ โอ้ยังไม่พออีก ตายเจ้าตายนาเล็ก โอ้งานเขียวใส่เป็นงานหมอเลยวะ ได้เวลาออกตัว อีซูหนึ่งเก้าห้า เอาไปเลยจัดเต็ม โอ้รอดไปรอดโอ้สบายครับรอดครับ อีซูหนึ่งเก้าห้า สบาย เอาคันไหนเข้าก่อนครับ เอา มาเบิ้งร้อยสิบห้าครับ ความแรงร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าครับของน้องแบงค์ครับ โอ้เห็นอย่างเงี้ยพี่น้องแห้งขนาดนี้นี่ เป็นเฟืองซ่าครับขึ้นบ่อนี่บ่อหน้ามีปัญหาเฟืองไงเฟืองซ่า ไม่น่ามีปัญหาครับ อ่ะมาเบิ่งการทำงานครับ ของ เอช เค หนึ่งศูนย์ซุปเปอร์เก่านอก โอ้อันซื้อรถเก่านอกกับตาดีได้ตาไล่เสียกันแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาเนี่ยอันผมไม่ได้ซ่อมนะครับ มาก็ได้ซ่อมอยู่ สองเดือนแรกเนี่ยโอ้ปัญหาหลายจุกจิกครับ กว่าที่ซ่อมจนอยู่โตนี่ก็โอ้ บอกตรงครับเบิดเป็นแสนครับเบิดเป็นแสนครับ กว่าจะซ่อมจนอยู่ตัวจนทำงานได้แบบเฮ็ดงานเบิดมือพี่น้อง กว่าจะทำงานได้ทั้งวันซ่อมหมดเป็นแสนเมื่อก่อนก็เฮ็ดงานได้ครึ่งมือ สามโมงสี่โมงแลงเนี่ยอ้าวเอาละเริ่มมีปัญหาบ่ตรงนู้นกับตรงนี้ หลักๆครับก็คือมีระบบน้ำมันนะครับพี่น้องใครจะซื้อรถเก่าหน่อยขอให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวถังเอามาล้างเลยถังน้ำมันเนี่ยเพราะเขาจอดถ่ายน้ำมันเขาจอดไว้บนเรือแล้วมีคราบสนิมติดครับ คราบสนิมติดที่เนี่ยโอ้เขาเติมเข้าไปครับ มันจะลามมันปั๊มปั๊มติ๊กไล่ไปกองไล่ไป ล้างล้างน้ำมันดันไปไล่หัวฉีดดีของผมอ่ะยังไม่ถึงหัวฉีดครับถ้ามีหัวฉีดอ่ะ หัวฉีดละหมื่นครับ มีแน่ ก็ปัญหาอีกคือรถเก่านอกคือเรื่องความร้อนครับ ความร้อน อ่ะมาชมครับร้อยสิบห้าครับ โอ้สบายสบายครับ ไปไงน้องแบงค์ โอ้ร้อยสิบห้าขึ้นสบายเลยพี่น้อง รอดไม่รอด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  อืม แน่นอนจริงครับนี่แล้วข้อดีของเฟืองไงครับเฟืองไงเฟืองซ่าขึ้นแบบสบายสบายครับ อ่ะ ต่อครับ ปัญหาต่อมานี่ก็ อ่ะเมื่อกี้เขาถึงไหนแล้วเนาะ ก็เรื่องอ่ะความร้อนครับ ระบายความร้อนรถก็นอกจะอย่างผมมีครับ ความร้อนขึ้นครับ ความร้อนมันขึ้น แผงหม้อน้ำก็ตันแน่ โฟมสายพาน อ่ะนี่ปัญหาหลักๆครับ ซอยเบิ้งครับ อ่ะต่อไป นั่นนี่ก็ร้อยเก้าห้าครับร้อยเก้าห้า ของพี่ไม่ตี อีซูซุหนึ่งเก้าห้า ก็ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่ทำงานปกติครับทำงาน เบิดมือเบิดคืนต่อสามารถต่องานเหมาได้ตอนคืน ก็ซ่อมถึงครับซ่อมมันถึงครับก็หมดเป็นแสนครับ ก็เนื้อมันเนื้อมันครับมันก็หาเงินซ่อมตัวมันเองครับ ทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยหนักใจ ก็จะมีนิดนิดน้อยๆก็มันว่าแม่นตัวใหญ่แล้วก็ค่อยแก้ไปครับทั้งนั้นทั้งนี้คือ คือซ่อมถึง ก็ทำงานได้ โอ้คันนี้กระบะใหญ่เด้นี่ ใส่จั่งใดก็บ่งามคันนี้ใส่ดินบ่งามกระบะมันใหญ่ เดี๋ยว ถ้าเป็นงานเหมาเนี่ยหลังหักถ้าเป็นงานเที่ยวก็ชาวบ้านก็ เบิ่งว่าใส่ดินหน่อย แต่เบิ่งกองดินครับกองดินออกมานี่โอ้เทออกมาใหญ่กว่าทุกคันเลยกองดินใหญ่กว่าทุกเที่ยว อ่ะดูครับ อีซูซุหนึ่งเก้าห้าครับ ตัวแรงครับ รอดบ่รอดรอดบ่รอด รอดบ่รอด โอ้สบายครับ แน่นอนแน่นอนหนึ่งเก้าห้า อ่ะ เจอกับน้องอั้นครับน้องอั้น โอ้ค่ายนี้มีแต่อีซูซุเลย อีซูซุหนึ่งเก้าห้า อ่ะเบิ่งการทำงานของเขาไปเรื่อยๆครับ โอ้อัดเต็มกล่องเอาโชว์พี่น้อง โอ้ ออกตัวนิ่มๆเลย ว่าน่ามีปัญหา สบายสบาย แต่ไม่ต้องเร่งเครื่อง โอ้สบายครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังของผู้กองลูกชนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ มีอย่างจะอัปเดตพี่น้องในเบื้องในช่วงตลอดครับขอบคุณครับ